บางคนก็บอกว่าน่าจะมีพระราชบัญญัติบริหารจัดการการชุมนุมเกิดขึ้นได้แล้วในประเทศไทย เพราะว่าไม่ได้ขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบสาม บอกว่าให้ชุมนุมอย่างสงบได้ บางคนก็บอกว่าเฮ้ยไม่ต้องมีพระราชบัญญัติแบบนี้ เท่ากับว่าไปไปจำกัดสิทธิการชุมนุม เพราะฉะนั้นถ้ามันมีเหตุก็ใช้พระราชบัญญัติความมั่นคงอย่างที่พูดกันมาเมื่อกี้หรืออย่างอื่นก็ได้ นักกฎหมายอย่างอาจารย์เดชอุดมมองว่าอย่างไร
ผมคิดว่าสิทธิการชุมนุมเนี่ยเป็นสิทธิเบื้องต้นเป็นสิทธิพื้นฐาน
ครับ
แล้วก็ได้รับการรับรองไว้ในปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน แล้วก็ในกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมือง และการเมืองซึ่งเราให้สัตยาบันหมดแล้ว
ครับ
แล้วอยู่ในรัฐธรรมนูญ การที่จะไปเขียนกฎหมายให้คนเดินเนี่ยผมคิดว่ายาก แล้วอีกประการหนึ่งก็คือจะต้องขออนุญาตก่อน
อืม
การขออนุญาตก่อนนี่ผิด
ผิดหลัก
ผิดหลักการ เพราะว่าเป็นสิทธิ์ของเขาครับ
ทำไมบางประเทศเนี่ยเออนี่ผมก็ยังสงสัย ผมเองตอนนี้ก็มีความรู้สึกแปลกๆถ้าจะมีพระราชบัญญัติแบบนี้เพราะผมก็ชอบเดินเหมือนกัน ชอบชุมนุมเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมก็รู้สึกแปลกๆแต่ได้ยินหลายประเทศบอกว่าต้องขออนุญาตก่อนต้องบอกเหตุเรียกร้องด้วยข้อเรียกร้องแล้วเขาจำกัดว่าให้ไปชุมนุมได้บริเวณใดบ้าง บริเวณใดบ้างไปไม่ได้และเขาก็จะเอื้ออำนวยเรื่องเรื่องความสะดวกต่างๆให้อะไรพวกนี้เลยนะครับ ฟังดูแล้วมันก็แปลกๆเนี่ย ท่านจะว่าไงครับ
เรื่อง สิทธิพื้นฐานที่ท่านอาจารย์ว่า ผมว่ามีอยู่แล้วรัฐธรรมนูญก็บอก
ครับ
นะครับทีนี้ในวิถีไทยเนี่ย สิทธิตามรัฐธรรมนูญคือไปปาหัวคนอื่นได้ <laughs> มันมันประหลาดประหลาดอยู่นะครับแล้วเราก็ยอมกันไปที่จริงเนี่ยไม่ถูกไปล่วงละเมิดคนอื่นเขาแม้กระทั่งว่าไปชุมนุมและกีดขวางการจราจรนี่ก็แย่ ปิดล้อมทำเนียบรัฐบาลนี่ก็แย่
อืมหรือว่าปิดอนุสาวรีย์
นะครับ โอ้แย่
ครับ
ครับก็แย่แล้วเราก็ยอมยอมกันมา ก็กลายเป็นวิถีไทยหรือเปล่าดังนั้นถ้าหากว่าจะร่างกฎหมายขึ้นมา ว่าระเบียบของการชุมนุมยังไงเนี่ย นะฮะ จะทำกันได้จริงๆหรือเปล่าหรือเป็นเพียงแค่กฎหมาย
ครับ
ผมว่าในวิถีไทยยากเหมือนกัน แล้วก็
อืม
กฎหมายไทยต้องไปผ่านสภา นะครับก็จะต้องมีการคัดค้านกันมากมายวุ่นวายอาจจะต้องมีการไปชุมนุมกันหน้าสภาว่าอย่าออกกฎหมายนี้มาเลย
ตรงเรื่องนี้ยังไม่ถึงกับลงตัวทีเดียว
อย่าง
ครับ
ถ้างั้นลองฟังดูไหมครับว่าอาจารย์ปณิธานโฆษกรัฐบาลนั้นมีความเห็นว่าอย่างไรในเรื่องนี้นะครับเราได้เชิญท่านอยู่ในเทปด้วยครับเชิญครับ
แนวทางหนึ่งก็ใช้พรบความมั่นคงก็ได้ เพราะสามารถที่จะประกาศเป็นแผนกำหนดพื้นที่นะครับแล้วก็เฉพาะเจาะจงไปเลยว่า ในกรณีนี้ในการประชุมแบบนี้อันนั้นก็ได้นะครับ แต่ว่าจะต้องทำแผนขึ้นมาให้ดีครม.ต้องอนุมัตินะครับแล้วจะต้องมีการวิเคราะห์ประเมินผลให้ชัดเจนนะครับว่ากระทบกระเทือนต่อใครแล้วก็เตรียมที่จะเยียวยาบ้างนะครับอันนั้นก็ทำได้ในในในกรอบที่เรามีอยู่แล้วแต่ถ้าหากว่าต้องการที่มันครอบคลุมกว่านั้นก็อาจจะประกาศเป็นกฎหมายลูกนะครับมาตรา หกสิบสาม ของรัฐธรรมนูญเนี่ยก็พูดไว้ชัดเจน ระบุไว้ชัดเจนว่า ประชาชนมีสิทธิ์ ในการแสดงความคิดเห็นโดยเสรีภาพ นะครับชุมนุมโดยเสรีภาพแต่ไม่กระทบกระเทือนต่อผู้อื่นไอ้แต่ตอนหลังเนี่ยนะฮะมันต้องมีกฎหมายควบคุมเพราะว่าไปปิดถนนก็กระทบกระเทือนต่อผู้อื่นไปล้อม นะครับสถานที่ทำการรัฐบาลเนี่ยประชาชนก็ไม่สามารถทำธุรกรรมได้ก็เดือดร้อนคนอื่นไอ้แต่ตอนหลังก็จะต้องไม่กระทบกระเทือนเนี่ยต้องมีการควบคุม ถ้าออกกฎหมายลูกมาควบคุมพื้นที่มีมาตรการในการลงโทษต่างๆก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญอยู่ดี นะครับตรงนั้นก็ทำได้และหลายฝ่ายก็คิดว่าในอนาคตอาจจะต้องทำคือออกกฎหมายลูกมาครอบคลุมนะครับการใช้สิทธิของประชาชนให้ชัดเจนขึ้นในกรณีการชุมนุมก็จะต้องมีการกำหนดพื้นที่นะครับกำหนดรูปแบบแล้วก็กำหนดโทษนะครับกำหนดมาตรการในการ จัดการเรื่องนี้ก็ได้ครับอันนี้ก็ก็เป็นเรื่องซึ่งหลายประเทศเขาก็ทำกัน คือบางประเทศเขามีงบประมาณน้อยเขาก็รวมเฉพาะกิจ บางประเทศเขามีงบประมาณมากอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาเขาเลยตั้งเป็นทบวง การป้องกันตนเองภายในที่เขาเรียกว่า Homeland Security งบประมาณเยอะมากครับ หลายหลายหมื่นหลายหลายหมื่นล้านเหรียญนะครับแล้วก็สนธิกำลังก็ได้ดีดูแลปัญหาภายในอย่างเดียวคือสร้างหน่วยงานใหม่ขึ้นมาหมดเลยแต่ในกรณีออสเตรเลียเนี่ยเขาทำไม่ได้เขาเงินเงินน้อยกว่าอเมริกาเยอะเขาก็ผสมกำลังกัน ผสมกำลังสนธิกำลังกันในหลายประเทศก็ใช้แบบนั้นฝรั่งเศสก็ใช้ระบบระบบผสม นะครับคล้ายๆเราเหมือนกันครับ
นั่นก็เป็นเรื่องที่ในอนาคตต้องถกกันหนักเหมือนกันว่าหน่วยงานในการบริหารจัดการควบคุมดูแลการชุมนุมเนี่ยจะใช้ตำรวจหรือจะใช้ทหารหรือจะใช้ผสม อันนั้นก็วันหลังต้องต้องว่ากันใหม่